รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เฮ้ย ฮัลโหลสวัสดีครับอันนี้โรงแรมแมวหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
สอบถามหน่อยครับมีห้องว่างไหมครับ
ไม่มีว่างเลยครับลูกค้า
นี่คือออฟลูกน้องผมเอง ตั้งแต่ผมรู้จักออฟมา เขาเป็นคนหนุ่มที่ขยัน ตั้งใจทำงาน ละเอียด และรอบคอบ และนี่คือผมเอง สมชาย
เฮ้ยเหนื่อยมากเลยสมชายวันเนี้ยงานหนักมากเลยเนี่ย แกน่าจะหิวแล้วแหละกินข้าวดีกว่ามา กินข้าวดีกว่า
ชายกับออฟสนิทกันมาก เวลาออฟมีปัญหาเรื่องงาน เขาก็จะมาปรึกษาชาย อีกอย่างที่ผมประทับใจในตัวออฟก็คือ เขามักจะมีน้ำใจต่อประชากรแมวๆอย่างพวกผม เวลาเจอที่ไหนก็มักจะช่วยเหลือให้ขนมกินอยู่ตลอดเวลา ทุกๆชีวิตมักจะเจอจุดเปลี่ยนอยู่เสมอ ไม่ว่าวันใดก็วันหนึ่ง และนี่ก็คือจุดเปลี่ยนของชีวิตชาย เศร้า ตอนนั้นออฟต้องเดินทางไปต่างประเทศ ค่อนข้างที่จะหลายวัน เขาจึงหาสถานที่ที่สามารถดูแลชายได้ เพราะเขาเห็นว่าชายเป็นคนในครอบครัวคนหนึ่ง ดังนั้นการที่จะฝากใครดูแล เขาก็ต้องมั่นใจว่าจะดูแลชายได้เป็นอย่างดี
เอาไงเนี่ยสมชายหาที่พักให้แกไม่ได้สักทีเนี่ย เฮ้ย ที่ไหนก็เต็ม ฮัลโหลสวัสดีครับนี่ใช่โรงแรมแมวหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
สอบถามหน่อยครับมีห้องว่างไหมครับ
เดี๋ยวเช็คให้ก่อนนะครับ ไม่มีว่างเลยครับลูกค้า
อ้าวเหรอครับอ๋องั้น ไม่เป็นไรครับขอบคุณมากนะครับ ฮัลโหลสวัสดีครับอันนี้โรงแรมแมวหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
สอบถามหน่อยครับมีห้องว่างไหมครับ
ไม่ทราบว่าจะฝากน้องแมวกี่ตัวคะ
ตัวหนึ่งครับผม
อายุกี่ขวบแล้วคะ
อายุขวบหนึ่งครับ
สีอะไรอะคะ
สีขาวครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวขอเช็คสักครู่นะคะ
ได้ครับผม
คุณลูกค้าคะตอนนี้ห้องเต็มหมดเลยค่ะ
อ๋อโอเคครับไม่เป็นไรครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ เฮ้ย เอาไงดีอะสมชาย หาที่พักมาให้แกทั้งวันแล้วเนี่ยยังหาไม่ได้สักทีเลย จะทำยังไงดีเนี่ย แย่แล้วสมชายเอ้ย